ครับก็ค่อนข้าง ต้องบอกว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับก็ของผมก็อาจจะเป็น ขอเป็นของแถมมาแล้วกันนะครับครับผมเป็นการตรวจสอบสภาพของ จิตรกรรมฝาผนังซึ่งจริงๆก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่กับอาคารโบราณสถานอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะ พ่วงไปนะครับพ่วงไปแล้วกัน ก็การตรวจสอบสภาพก่อนการอนุรักษ์ของจิตรกรรมฝาผนังนะครับเริ่มต้น ด้วยการผมอาจจะพูดใน3ส่วนนะครับเป็นสาเหตุของความชำรุดแล้วก็ลักษณะของความชำรุดแล้วก็ การบันทึกหลักฐานนะครับ ในส่วนของสาเหตุความชำรุดนะครับของจิตรกรรมฝาผนังก็มักจะเกิดขึ้นจากสองปัจจัยด้วยกันที่อาจจะกล่าวได้กว้างๆก็คือปัจจัยภายในก็คือการ เสื่อมสภาพหรือการถดถอยไปของวัสดุตัววัสดุเองนะครับตามกาลเวลาซึ่งเวลาที่เนิ่นนานก็ค่อยๆเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาครับ แล้วก็ในส่วนของปัจจัยภายนอกก็คือ อย่างเช่น ลักษณะของโครงสร้างของอาคารที่อาจจะชำรุดหรือแตกร้าวหรือว่า ทรุดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า ตัวฝุ่นหรือควันจากเขม่า ที่ใช้ใน อุโบสถหรือวิหารนะครับที่มีการ ทำสังฆกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยสะสมนานๆเข้าก็จะกลายเป็น ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพหรือว่าการ ทำให้ตัวจิตรกรรมหมองคล้ำไปได้นะครับหรือว่าปัญหาที่พบบ่อยก็คืออย่างเช่นน้ำฝนที่รั่วซึมมาจากหลังคา โครงสร้างที่เสียหายหลังคารั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็น้ำใต้ดินนะครับ ปัจจัยอื่นๆเช่นแรงสั่นสะเทือนจากการอยู่ใกล้กับ ถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมีส่วนมากทีเดียวเหมือนกันแล้วก็พวก แมลงและสัตว์ต่างๆที่ทำความเสียหายกับตัวพื้นผิวของจิตรกรรมนะครับ และสุดท้ายก็รวมถึงสาเหตุมาจากมนุษย์เราเองเหมือนกันที่จะ บางทีอาจจะไม่ทราบไม่รู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรยังไงอาจจะมีการขีดขูดขีดเขียนลงบนจิตรกรรมฝาผนังนะครับอันนี้ก็คือ สรุปกล่าวโดยสรุปแล้วคือความสภาพความชำรุดของจิตรกรรมฝาผนังก็มีสาเหตุจากการเสื่อมสภาพของตัววัสดุเองโดยมีปัจจัยภายนอกเนี่ยเป็นตัว มาเร่งให้เกิดความชำรุดที่อาจจะเร็วขึ้นหรือว่าระดับของความชำรุดที่แตกต่างกันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็น พื้นที่จะรองรับจิตรกรรมฝาผนังในแต่ละชั้นนะครับซึ่ง อย่าง เริ่มด้วยชั้นอิฐชั้นปูนแล้วก็ชั้นรองพื้นแล้วก็ชั้นสีนะครับซึ่งสามารถเสื่อมสภาพแล้วก็เกิดสภาพความชำรุดขึ้นได้ในทุกส่วนของ ชั้นที่รองรับจิตรกรรมฝาผนังส่วนอีกภาพหนึ่งก็เป็น ระดับของความชื้นที่ แตกระเหยออกมาในระดับที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ วัสดุภายนอกที่ ปิดทับ ตัวผนังไว้ที่ผมกล่าวว่าปิดทับ ตัวผนังไว้นี่คืออาจจะไม่ได้กล่าวถึงเฉพาะแค่ปูนฉาบอย่างเดียว โดยเฉพาะยิ่งผนังภายในถ้า ได้ไปในหลาย ๆ ที่ก็จะเจอว่ามีการกรุผนังด้วยหินอ่อนหรืออะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ความชื้น กระเถิบสูงขึ้นมาที่เพื่อที่จะระบายออกในส่วนที่เป็นจิตรกรรมที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนในส่วนของลักษณะของสภาพความชำรุดนะครับ ก็เป็นเหมือนอาการหรือว่าผลลัพธ์ที่แสดงให้เราทราบได้ว่า ตัวสาเหตุนั้นมาจากอะไรนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ อาการของโรคที่ หมอก็สามารถวินิจฉัยได้ต่อไปว่าเป็นโรคอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของสภาพความชำรุดที่เกี่ยวเนื่องมาจากลักษณะของอาคาร ที่กล่าวว่าลักษณะของอาคาร ก็รวมถึง ไม่เฉพาะแต่โครงสร้างอาคารที่ชำรุดเสียหายเพียงแต่ยังรวมถึงลักษณะของการก่อสร้างไปด้วย จากการทำงานด้านจิตรกรรมฝาผนังมาจะพบว่าลักษณะ ความชำรุดที่เกิดบ่อยคือ เกิดจากน้ำฝนรั่วซึมมาจากหลังคานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของใต้บริเวณใต้คานแล้วก็ ในส่วนที่แตกร้าวต่างๆนะครับ ภาพนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าลักษณะของ สภาพความชำรุดที่น้ำฝนไหลชะล้างชั้นสีออกมาจะเป็น ทางยาวสีขาว ในภาพนี้ก็จะเยอะหน่อยลักษณะคล้ายม่านคล้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะของความชำรุดลักษณะนี้นะครับ อีกลักษณะความชำรุดอีกอย่างหนึ่งที่ ผมพบมากที่สุดหมายถึงว่าถ้าเข้าไปในอาคารพุทธศาสนาทางพุทธศาสนา อย่างเช่นอุโบสถหรือวิหารเราก็จะเจอสภาพความชำรุดในลักษณะนี้ผม ขอประเมินว่า น่าจะ 90% ขึ้นไปที่เราต้องเจอแน่ๆลักษณะตรงความชำรุดตรงมุมผนังนะครับ อันนี้ ผมไม่แน่ใจอาจจะต้องถามทางด้านตัวอาคารด้วยว่าเป็นเพราะลักษณะการก่อสร้างด้วยหรือเปล่า เพราะว่าบางที่ก็อาจจะไม่ได้เกิดความเสียหายในการ แตกชำรุดหรือ อะไรของหลังคานะครับ แต่ อาจจะเป็นลักษณะที่เป็นจุดอ่อนของ ลักษณะของสถาปัตยกรรมไทยหรือเปล่าตรงช่วงมุมที่มันเชื่อมต่อกันของหลังคาหรือว่า ลงมาในส่วนของโครงหลังคาด้านล่างนะครับ ก็อาจจะต้องมีการศึกษาตรงนี้ เพิ่มเติมขึ้น สภาพความชำรุดในลักษณะนี้ค่อนข้างจะทำความเสียหายให้กับจิตรกรรมได้ค่อนข้างมาก เพราะว่าเหมือนกับน้ำฝนจะลงมา ซึมอยู่ในผนังเป็นเวลานานไม่เหมือนกับ ในลักษณะของความชำรุดเมื่อกี้ที่น้ำฝนมันก็ไหลลงมาเลยทีเดียวเป็นทางยาวลงมาอันนั้นมันก็ จะไม่แช่อยู่นานมันก็จะ ลงมาที่ผนังด้านล่างได้เลยแต่อันนี้ตรงมุมเนี่ย ต้องบอกว่าคือมันเหมือนซึมแล้วมันเป็นการแผ่กระจายเข้าไปในตัววัสดุอย่าง ตั้งแต่ชั้นสีชั้นรองพื้นจนถึงชั้นอิฐ มันซึมอยู่นานแล้วก็เลยสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ต้องบอกว่าจริงๆถ้าได้มีโอกาสเข้าไปใน อาคาร วิหารหรือโบสถ์อะไรเงี้ยก็ ลองสังเกตดูก็ได้ครับความชำรุดในลักษณะนี้ แต่ถ้าไม่เห็นเนี่ยผม คิดว่าคงเป็นการซ่อมไปแล้วมากกว่าครับแต่จริงๆน่าจะได้เจอนะครับผม สภาพความชำรุดลักษณะต่อไปก็คือการ เกิดขึ้นในระหว่างขั้นตอนของการบูรณะด้วยเช่นกันนะครับ เหมือนอย่างภาพมุมบนขวามือนะครับเป็นสภาพความชำรุด อย่างแรกที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปควบคุมการอนุรักษ์ที่นี่ แล้วก็พบว่าเกิดสภาพความชำรุดของชั้นปูนที่แตกร้าวแล้วก็เมื่อมองเข้าไป ยังตรงศูนย์กลางของความเสียหายจะพบว่ามี ไม้อยู่ในจิตรกรรมอยู่ในตัวผนังด้วย ซึ่งตอนแรกก็เข้าใจว่าคง มีแค่อันเดียว ก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็ แค่เก็บตรงนี้ไว้เป็น ข้อสังเกต ต่อมาเมื่อด้านนอกมีการบูรณะตัวผนังด้วยมีการสกัดปูนฉาบด้านนอกออกก็จะพบว่า อย่างรูปด้านล่างซ้ายเนี่ยเขาจะเห็นหัวไม้อยู่ด้านนอกเหมือนกันก็แสดงว่า ลักษณะของไม้อันนี้คือมันก็ ฝังอยู่ในผนังโผล่ไปทั้งด้านผนังภายในและก็ผนังภายนอก ซึ่ง จำนวนที่พบภายหลังจากการมีการสกัดผนังภายนอกออกก็จะพบว่ากระจายตัวอยู่ตามผนังระหว่างช่องหน้าต่างและระหว่างช่องประตูในจำนวนที่เยอะมากแล้วก็มีระดับของมันชัดเจนอย่างเช่นสักประมาณความสูง2เมตรแล้วก็ไปพบอีกครั้งหนึ่งที่ความสูงประมาณ 4-5 เมตรนะครับก็เป็นข้อสังเกตในลักษณะหนึ่งที่บางทีเรา การ ในระหว่างการบูรณะเราก็เจอหลักฐานอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ส่วนภาพ2ภาพด้านบนก็จะเป็นภาพ ผลกระทบที่เกิดจากการสกัดผนังภายนอกแล้วก็อาจจะไปกระทบกับตัวไม้ที่อยู่ภายนอกแล้วก็ดัน จิตรกรรมฝาผนังด้านในให้กระเทาะออก นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้สอย อาคารที่ค่อนข้างจะ ผิดประเภทไปนิดนึงแล้วก็การใช้เป็นที่เก็บของวางสิ่งของติดผนังมากเกินไปอย่างเช่นภาพซ้ายมือก็คือพระท่านก็ใช้เป็นกุฏิจำวัดแล้วก็จะมีของวางอะไรเยอะแยะนะครับส่วนภาพขวามือก็จะเป็นวางกล่องเครื่อง วัตถุมงคลอะไรต่างๆซึ่งภายหลังจากที่ได้รื้อ ย้ายของอะไรออกไปแล้วก็ มันก็ยังมีสภาพความชำรุดที่ทิ้งไว้อยู่ที่จิตรกรรมฝาผนังนะครับอย่างเช่น ในภาพมุมบนด้านขวาก็จะมีเห็นเป็นลักษณะของกระดาษลังที่บรรจุกล่องวัตถุบรรจุวัตถุมงคลนะครับซึ่งเกิดจากพอไปวางชิดผนังมากๆเข้าเนี่ย ความชื้นที่อยู่ในผนังมันไม่สามารถระบายออกได้มันไม่มีช่องว่างให้มันสามารถกระจายออกได้มันก็ทำให้ตัวกล่องเนี่ยชื้นแล้วก็ ชื้นสลับแห้งชื้นสลับแห้งไปอยู่อย่างนี้ครับแล้วก็จะกลายเป็น ไอตัวกระดาษลังก็จะไปติดอยู่กับ ตัวผนังไป ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสภาพ ที่ทำให้ จากสถานที่เดียวกันนะครับทำให้ตัวชั้นรองพื้นเนี่ยเสียหาย อันนี้เป็นการใช้ลักษณะของการใช้วัสดุที่ไม่ใช่วัสดุที่เหมาะสมในการอนุรักษ์นะครับอันนี้ก็จะแสดงลักษณะของการใช้สีที่เป็นลักษณะของพลาสติกเวลามันเสื่อมสภาพมันก็จะ หลุดล่อนออกมาคล้ายกับผ้าหรือแผ่นพลาสติกนะครับซึ่งอันนี้ การแก้ไขค่อนข้างยากมากครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีคล้ายกันคือการใช้วัสดุเพียงแต่ว่าที่ยกมานี้ก็คือว่าจะเน้นว่าการเป็นการใช้วัสดุประเภทเดียวกันในคนละแหล่งคนละที่ก็ให้ผลที่แตกต่างกันอย่างอันนี้เป็นของวัดปราสาทเคยมีการ เคยมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาให้คำแนะนำในการที่จะฉีดพ่นสารเคมีเพื่อเคลือบทับผิวหน้าจิตรกรรมไว้ ได้ดำเนินการที่วัดปราสาทและก็วัดใหญ่สุวรรณารามในขณะที่วัดใหญ่สุวรรณาราม สภาพยัง ถึงแม้จะไม่ 100% แต่ว่ายังมีสภาพที่ดีกว่าของที่วัดปราสาท โดยมีการใช้วัสดุชนิดเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่า วัสดุชนิดเดียวกัน แต่ต่างสถานที่ต่างปัจจัยสภาวะแวดล้อมกันก็อาจจะให้ผลที่แตกต่างกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำบันทึกหลักฐานจากสภาพความชำรุดที่เราไปพบเจอนะครับก็จะใช้กำหนดเป็นลายเส้นสัญลักษณ์ แทนสภาพความชำรุดในแต่ละประเภทนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ความจำเป็นของการทำหลักฐานบันทึกหลักฐานในลักษณะนี้ก็คือเราสามารถที่จะ ทราบตำแหน่งของสภาพความชำรุดแล้วก็ทราบ มีการนำไปใช้เพื่อการวางแผนในการอนุรักษ์ต่อไปนะครับแล้วก็ภายหลังจากการอนุรักษ์เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ตรงนี้เป็นส่วนที่จะบันทึกข้อมูลได้ว่าเราได้มีการอนุรักษ์ส่วนไหนไปแล้วแล้วก็ดำเนินการด้วยวิธีใดไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของการอนุรักษ์ในส่วนของจิตรกรรมฝาผนังนะครับก็คงต้องขอจบแค่นี้เพราะเวลาก็ล่วงเลยมาแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ มีใครมีคำถามถามวิทยากรทั้งสามท่านหรือเปล่าคะ
ครับขอบคุณครับ ก็มีคำถาม กับกรณีที่